ก็เวทีวันนี้กี่เมตรครับ
สิบสองครับ
สิบสองลึกสิบเมตรนะครับนะ
ลึกประมาณสิบเมตร
ลึกสิบเมตรเพราะสี่แผ่นกระดานสี่แผ่นก็ลึกสิบเมตร ใช้ใช้สโมกกี่ตัวครับวันนี้
สองตัวครับ
สองตัวนะครับได้ยินข่าวว่าซื้อใหม่ด้วยใช่ไหม
ตรงนี้ มี number ติดที่อกกันทุกๆท่านนะฮะท่านใดที่ชอบก็นะฮะพวงมาลัยยี่สิบห้าบาทครับผมต่อหนึ่งพวงนะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาฟังการ sound check ของเวทีรำวงคาวบอยไลท์แอนด์ซาวด์นะครับ ก็ ซี เอ็ม Band วงวงดนตรีอะไรนะ ซี เอ็ม Band
ซี เอ็ม Band
ซี เอ็ม Band นะคืนนี้ก็เป็นคืนที่สองนะครับ ซึ่งเมื่อคืนก็คนเยอะมากนะครับ วันนี้ใช้ใช้หลอดไฟ แอล อี ดี กี่หลอดนะ
เอ่อ สองสอง สามสี่ เก้า สี่สิบแปด สี่สิบแปด
สี่สิบแปด warm ไว้ รวมด้วยไหม
วอร์มวอร์มไว้ วอร์มไว้แปดดวง
warm ไว้แปดดวงโห warm ไว้ไม่ไม่เยอะนะ แล้วก็ใช้ beam
บีมสี่ตัว
beam สี่ตัว beam ก็ไม่เยอะมากเนาะ แต่เวทีสว่างแน่นอนใช่ไหมครับ
สว่างครับสว่าง
สว่างจ้าแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญมี หางบัตรมี รางวัลด้วยนะครับ เครื่องซักผ้าตู้เย็น แอล จี แล้วก็มี หม้อน้ำร้อนนะครับ
หม้อไอ
แล้วก็ต้มซุกี้นะครับ ผมก็ถ่ายจะถ่ายบรรยากาศการ sound check ไปผ่านนะครับบนเวทีนะครับก็มีนายเชานะครับ ควบคุมบนเวที วันนี้นะเปียกมาไหมครับ
มาครับมา
แต่เจ้าของไม่มานะครับ
เจ้าของติดงาน เจ้าของติดงานนะ
เจ้าของติดงานนะครับ ช่วงนี้คาวบอยงานเยอะไหมครับ
เยอะครับ ตั้งตั้งแต่ต้นเดือนมาไม่ได้หยุดเลย
อ๋อตั้งแต่เมษาเลยใช่ไหม
ใช่
ต้นเดือนเมษามา ยาวเลย
ยาวเลย
ก็เวทีวันนี้กี่เมตรครับ
สิบสองครับ
สิบสองลึกสิบเมตรนะครับนะ
ลึกประมาณสิบเมตร
ลึกสิบเมตรเพราะสี่แผ่นกระดานสี่แผ่นก็ลึกสิบเมตร ใช้ใช้สโมกกี่ตัวครับวันนี้
สองตัวครับ
สองตัวครับได้ยินข่าวว่าซื้อใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้ดีไหมครับตัวใหม่
ดีครับดี
ดีกว่าตัวตัวหมื่นไหม
ของพ่อหลวงคงเพชรครับอยู่ซ้ายมือสุดเมื่อท่านขึ้นไปแล้ว
แต่เทียบกับตัวหมื่นเป็นไงบ้าง
เจวิต สังเกตที่องค์เจวิตจะมีตำหนินะครับจะเป็นเจวิตพ่อหลวงคงเพชร
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียไม่ที่ ต่างกัน
แล้วถัดไปอีกสองหลังนะครับ
แต่ตัวนี้มัน
เป็นศาลแม่ย่านะครับปิดทองแม่ย่าสีทองคำ
ข้อเสียมันก็คือมัน มันดีมัน
เจ้าแม่เนื้อทอง
มันในนี่ไม่ได้มัน
ดี เอ็ม ซีไม่ได้
เจ้าแม่น้อยยา
ใช่
ดี เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ได้
นะครับมีของ
ใช่
อ๋อ
ที่
ดีเอ็มไม่ได้
ดีเอ็มเอ็กซ์
ซึ่ง
แต่ข้อดีคือมันสะดวกเหมือนกันเถอะ
ทองที่ท่านซื้อไปนั้นจะมีพอ
คือมีรีโมทกดง่าย
อาจจะขาดทั้งแผ่นเลยนะครับเป็นได้สองชุด
กดกดได้ไกลไหมรีโมทลองดูเมื่อคืนกดได้ไหม
นะใส่ตู้เลยครับอธิษฐานให้ดีใส่ตู้เลย
ไกลครับไกลได้ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้เนาะเมื่อคืนเนาะ
ใส่น้ำก็หลวงบอก
ใช่
อยู่ประมาณนี้นะครับ
หลวงให้ใส่ตู้เลยครับ
ก็น่าประมาณสิบเมตร
ประมาณสิบเมตรได้ครับ
สิบกว่าเมตรได้ คนเยอะก็ยังได้ใช่ไหมครับ
จะแลกเงินอะไรก็มาทางกองบริการนี่นะครับ
อันนี้ก็เป็นทีมงาน
สะดวกรวดเร็ว
หางเครื่องนะครับแดนเซอร์นะครับก็เริ่มเข้ามาประจำการนะครับ เวทีสิบสองเมตรก็เวทีไม่ใหญ่นะครับกำลังพอดีกับพื้นที่นะครับ เพราะถ้าใหญ่มากพื้นที่ก็ก็จะล้นนะครับ ก็ พอดีที่สิบสองเมตรส่วนสูงก็อยู่ที่น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ ถึงไหมไม่ถึง
อ่าประมาณเมตรหนึ่งครับ
หนึ่ง ร้อยยี่สิบ ประมาณเมตรหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรหนึ่งร้อยยี่โอ้ประมาณ
ประมาณเมตรหนึ่ง
เวทีไม่สูงมากกำลังพอดีนะครับเด็กขึ้นได้นะครับ ก็มีบันไดสองด้านนะครับ คาวบอยก็ประจำการคืนนี้เป็นคืนที่สองนะครับก็ อยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
มานี่ประมาณสิบปีแล้ว
ประจำการที่นี่สิบปีแต่ผมเพิ่งได้มาถ่ายแค่สองปีนะครับ
พระพาแรกหน้ากองบริการนี่แหละครับหลังแรกนี่แหละพระหลวงคงเพชรนั้นอยู่ซ้ายมือสุดนะครับขึ้นไปแล้วอยู่ซ้ายมือสุด
ไม่รู้ไปอยู่ไหนมานะ ถ่ายแต่คาวบอยจน จนทีมอื่นงอนแล้วนะครับจริงๆทีมอื่นก็ถ่ายได้นะครับถ้ามีเวลาหรือว่าอยู่ใกล้ผมก็ไปถ่ายได้นะครับ
ดูที่หน้าอก เจวิตนะครับจะมีตำหนิรอยแผลอยู่ ซ้ายมือสุดแล้วท่านหันหน้าเข้า
อย่าเพิ่งงอนกันนะครับไม่ใช่ว่าถ่ายแต่ทีมเดียวนะครับทีมอื่นก็ถ่ายได้ครับ
ขึ้นไปอยู่ซ้ายมือครับเจวิตพระหลวง
มีเครื่องไฟแถวนี้ก็ ติดต่อทักแชทกันได้นะครับ
เผื่อท่านบนพระหลวงไว้นะครับจะแขวนพวงมาลัยมา
ก็ไปถ่ายได้ถ้าเรามีเวลานะครับเพราะ
ปิดทองนะครับ
ก็ต้องทำงานไปด้วยเนาะ เราก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็อยากถ่ายทุกทีมงานนะครับ ซึ่งก็มีทีมงานเครื่องไฟก็ติดต่อมาก็ไม่ได้ไปถ่ายนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ
ซ้ายมือสุดนะครับเป็นเจวิตพระหลวง ถัดมาก็น่าจะเป็นพระครูสารนอก
มาแล้วอะไรพี่ มาแล้วอะไรสวัสดีครับ
ที่มองก็
สวัสดีครับ
มาแล้วไม่เตี้ย
คือ
กำลังไปรับไปพวกนั้นอยู่
พ่อปู่ทวดทองคำนะครับ
ไปดิไปเลย ไม่กล้าไปไม่กล้ากินเลย ไปเลย
อันนี้ก็เป็นเป็นน้องโน้ตนะครับลูกชายเจ้าของ
แล้วไปอีกหลังหนึ่งนะครับนี่ก็คือเจวิตของเจ้าแม่เนื้อทอง
เจ้าของวงนะ
แม่ย่าสีทองค
อันนี้ส่งลูกมาคุมแทน
น้องโน้ต
ำแล้วก็เจ้าแม่น้อยเจ้ายานะครับถัดไป
น้องโน้ตแทททูนะครับ
อยู่ทางด้านซ้ายมือหมดนะครับ
รับสัก ทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ท่านหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกแล้วเนี่ย
เฉพาะโซนกิ่งแก้วก็พอ
หลังที่สาม
อ๋อแถวกิ่งแก้วไม่ใช่ทั่วราชอาณาจักรใช่ไหมครับ
หลังแรกนั้นเป็นพระหลวงองค์เพชร
อ๋อน้องโน้ตแทททูนะครับเนี่ย
พระครูสารนอก
มือคุมไฟฝีมือดีนะครับ
พ่อปู่ทวดทองคำพระหลวง
ส่วนที่คุยกับเราก็เป็นมือมือ
เสด็จพระหลวงซ้ายมือสุดนะครับที่องค์เจวิตจะมีตำหนิรอยแผลอยู่นะครับ
มือคุมไฟสำรองนะครับ ก็ถือว่าฝีมือระดับพระการนะครับ อยู่กันมาหลายปีนะครับ
ท่านจะได้ปิดทองถูกองค์บนพระหลวงไว้ก็ไม่ผิดองค์นะครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็น
อยู่ทางด้านซ้ายมือสุดเลย
ทีมงานของเครื่องไฟแล้วก็ ไฟประดับนะครับซึ่งเป็นงานพ่อหลวงคงเพชรวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาคุยสัมเพลาให้ฟังก่อนนะครับ ก็ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ถ้าเจอนะครับ อันนี้ทีมงานแดนเซอร์สาวสวยนะครับ
น้ำอบน้ำหอมที่ท่านพรม
วันนี้แดนแดนมากี่ทีมนะครับ
ตอนนี้นะครับ
วันนี้ทั้งหมด ยี่สิบคนครับ
จำเป็นจริงๆก็หยดสองหยดพอนะครับอย่าให้เปียกเพราะจะปิดทองไม่ติดนะครับ
ยี่สิบคนกี่ทีม สองทีมป่ะหรือว่าทีมเดียว
สี่ทีมมั้ง
ช่วยกันดูแลด้วยครับ
สี่ทีมโอ้ย ห้าคนมาคนละห้ามันต้องมาห้าหกนี่
ผมหยดสองหยดพอ
ประมาณ
เพราะเจ้าที่มาบอกว่าท่านยังอาบน้ำมนต์อย่างนี้ปิดทองหลุดหมดนะครับ
หก หกก็ เออสอง สองทีมทีละแปด แปดสามยี่สิบสี่
เราก็ไม่ขัดศรัทธาท่านนะแต่ต้องช่วยกันระมัดระวังด้วยนะครับตอนพรมน้ำอบตอนนี้ ครับ
แล้วฟัง sound check บนเวทีนะครับ
เราก็ไม่อยากขัดศรัทธาท่านนะครับเรา
ซึ่งนายชาวก็จะเป็น sound engineer บนเวทีนะครับ
หยดสองหยดพอ หยดหนึ่งก็ได้ นะครับแล้วมันจะได้ออกแล้วก็ปิดทองได้ครับ ถ้าท่านพรมมากแล้วเปียกแล้วก็ปิดทอง
โอ้บนเวทีไม่ล้นมากนะครับ ปีนี้นะ ปีที่แล้วล้น
เสวตหลวงคงเพชรนั้นอยู่ซ้ายมือ
ปีที่แล้วล้นนะครับ sub sub สองตัวล้นเลยครับ ปีที่แล้วปีนี้ไม่ล้นพอดี
สังเกตที่ องค์เสวตจะมีกระหลู่แผลเป็นอยู่นะครับ
เออปีปีนี้พอดีนะ
เป็นรอยแผลอยู่ที่หน้าอก หน้าอกองค์เสวตนะครับ ส่วนอีกไว้อีกสองหลังนะครับก็คือศาลแม่ย่า ศาลศาลแม่ย่าศรีพระ
ถ้าผิดพลาดคลิปนี้ก็ยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
นะครับแล้วก็ศาลแม่ทอง
ก็ถือว่าเรา
ศาลตายานะครับอย่าลืมไปปิดทองกันด้วย
คลิปนี้ก็คุยสนุกสนานเรื่อง
ของทองนี้จัดไว้ให้จำขาดคนละแผ่นเขาจัดไว้ห้าแผ่นนะครับแต่เสวตมีหกองค์
แสงสีเสียงในงาน พ่อหลวงคงเพชรนะครับ
นะครับสักสองผลงานเพลงก่อนที่จะเปิดตัวนะครับน้องๆนางรำของเรานะครับในการทำหน้าที่นะครับลูกศิษย์ลูกหาที่ดีในการทำหน้าที่ผู้มาเยือนที่ดีนะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่นะครับได้นะครับไปปิดทองนะครับด้านในศาลเจ้าพ่อหลวงคงเพชรนะครับแล้วก็แม่ย่าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับรำวงร่วมสมัยก็นะครับจะได้เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับวันนี้นะครับรางวัลนะครับเชียร์รำวงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับชื่นชอบน้องๆนางรำคนไหนนะครับคนใดก็เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับนะสำหรับอัตราค่าบัตรค่าตั๋วก็บัตรธรรมดานะครับนะใบละสิบบาทนะครับแล้วก็รอบเหมารอบละสองร้อยนะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับที่จะขึ้นมาคล้องน้องๆนางรำก็พวงละยี่สิบห้าบาทหรือว่าจะเหมานะครับเพื่อเป็นการถวายนะครับพ่อหลวงนะครับของเรานะครับแล้วก็แม่ย่าก็เรียนเชิญได้เลยสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้ ช่วงนี้นะครับช่วงแรกนะครับ ก็ขอขับกล่อมท่านด้วยบทเพลงช้าๆสักสองผลงานเพลงนะครับก่อนที่จะเข้าสู่รำวงร่วมสมัยแล้วก็รำวงย้อนยุคกับพวกเราเพชรราชาคอมโบเชิญครับ งานเพ ของอาจารย์ยอดรักสลักใจนะครับถ่ายทอดโดยศิลปินหนุ่มในทีมงาน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านตรงนี้ด้วยแล้วกันครับผม ตรงนี้ มี number ติดที่อกกันทุกทุกท่านนะฮะท่านใดที่ชอบก็นะฮะพวงมาลัยยี่สิบห้าบาทครับผมต่อหนึ่งพวงนะฮะ
เข้าแถวลูกเข้าแถว น้องๆนางรำของเรานะครับโชว์หน้าโชว์ตากันไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวชื่นชอบเพลงไหนนะครับชอบคนไหนชอบเบอร์อะไรก็อย่าลืมพวงมาลัยนะครับน้องๆนางรำของเราช่วยกันเชียร์รำวงวันนี้นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับก็ก่อนที่พวกเรานั้นจะได้ทำการแสดงนั้นในรูปแบบของรำวงร่วมสมัยหรือว่ารำวงย้อนยุคนะครับก็ขอทำหน้าที่นะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ดีเป็นหน้าที่ผู้มาเยือนที่ดีนะครับด้วยการรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็รำถวายบูชาครูบาอาจารย์นะครับอ่ะช่วงนี้น้องๆนางรำ
ครับ ช้า
โอ้โหรับรางวัลเลย
นี่รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
ยังไม่ทันไรเลย
นี่แค่ยืนโชว์ตัว
นี่แค่ยืนโชว์ตัวนะฮะ โอ้โหอ่ะน้องๆนางรำจ๋าทำความเคารพนะครับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านหน้าหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ นะครับช่วงนี้เราก็เรียงลำดับตามความสวยนะฮะสวยน้อยอยู่หน้าสวยมากอยู่หลังนะครับ
อันแน่
นะท่านชื่นชอบคนไหนท่านก็เล็งๆไว้ช่วงนี้ขอทำหน้าที่ลูกศิษย์ลูกหาที่ดีทำหน้าที่ผู้มาเยือนที่ดี
ยังไงครับอาจารย์
ด้วยการรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยมีเจ้าพ่อหลวงคงเพชรนะครับแล้วก็แม่ย่า
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็บูชาครูบาอาจารย์
ครับผม
นะครับด้วยบทเพลง ข้าพเจ้าทีมงานเพชรราชาคอมโบ พร้อมด้วยอาจารย์นักดนตรีนักร้องนักร้องนางรำ ขอใช้บทเพลงนี้นะครับเป็นการรำถวายบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ครูบาอาจารย์ แสงเดือนไม่ยืนส่องหน้างามใบหน้าไม่นิ่มอนงรำยักษ์เอวและมายักษ์ไทยรำไปได้หัวใจมวยสักรัก
วันงานเทศกาลผ่านมา แค่ปีกว่าๆ ไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่า จะรักไป สุด